สวัสดีแม่
สวัสดีค่ะลืมไป
สามพระเกจิใส่โคโอ แล้วก็20ว่าคนคารวะที่มีวิชาอาคมใส่เข้าโห เพราะฉะนั้นพี่น้องที่เคารพครับตอนนี้มีงานแห่งวันที่1ถึงวันที่9ของนักบุญ พี่น้องที่เคารพครับนี่คือพระเอกในใจของพี่น้องคนไทยทั้งประเทศนี่หนักนึงเนี่ย ด้วยงบประมาณนิดเดียวนะครับไม่ใช่มาก15 ล้าน นะครับ เอกพันธ์บรรลือฤทธิ์พี่น้องไส้สะพานบุญเส้นใหญ่ของโบสถ์วัดเขาพระทองของคนไทย ที่ทำให้พระมหาอารยนันท์อนันโท
โอน เข้า บัญชีธนาคารกรุงไทยนะครับ
ฮาตาลิมีไหมฮาตาลิ
ฮาตาลินะ พี่ไทยถามหาฮาตาลิเลย
ชาวชะอวดชาวโคน พี่น้องครับเราไม่ต้องอยากจะสร้างวัดเข้าพระทองให้เป็นวัดที่เป็นสิ่งหนึ่งนะครับที่เคยมานครต้องมาชะอวดมาชะอวดต้องไปวัดเข้าพระทอง นะครับเราถือว่าเป็นดินแดนบ้านเกิดของขาชาววันนี้บิณฑ์บรรลือฤทธิ์มานี่มาพบพี่น้องมาเยี่ยมพี่น้องเราไปแสดงความยินดีกับปูนวัดเข้าพระทองด้วยกันกับต่อชาว บิณฑ์บรรลือฤทธิ์เอกพันธ์บรรลือฤทธิ์ แถวนั้นไม่พอยังมีน้อง
สัญญาณหลุดไป
ลงไว้หมักปลานี่นี่แม่ค้าใกล้ ไม่รู้ไปไม่กันเลย นะครับเดี๋ยวเราได้ไอ้ครับ ไส้ลงหัวปัญญานิพาจะเป็นไส้นักพัฒนาเพราะฉะนั้นเกยอมที่จะมาเห็นบิณฑ์บรรลือฤทธิ์ บิณฑ์บรรลือฤทธิ์นะวันนี้พี่น้องครับเพื่อนกับลูกหลานเตือนใจกับเพราะว่าบิณฑ์บรรลือฤทธิ์ภาวนาตัวไว้เลยว่าจะข้อเป็นสะพานบุญรณรงค์สร้างโบสถ์วัดเขาพระทองสร้างให้จนเสร็จ ไม่ว่าอยู่ตอนที่ไหนก็แล้วแต่ นะครับ
เชิญชวนนะครับ พี่น้องชาวชะอวดนะครับชาวจังหวัดนครศรีธรรมราชวันพรุ่งนี้ นะครับที่วัดเขาพระทองต้องบอกว่าทุกท่านนะครับสามารถไปร่วมบุญได้วันพรุ่งนี้ก็จะมี บอกบุญให้กับพ่อแม่พี่น้องทุกคน
มืดๆอย่างนี้
นะครับ ร่วมทำบุญกันนะ สาธุนะครับสาธุนะครับ
ก็มีความรู้สึกว่าตอนนี้มีพลังมีกำลังมากขึ้น คุณไพฑูรย์อินทศิลา
อะไรกินอะไรกันเนี่ย
นะครับซึ่งถือว่าเป็นผู้สื่อข่าว
ต้นกินอะไร ไก่ทอดหาดใหญ่
แล้วก็ที่คอยประคับประคองเป็นกำลังใจเป็นแรงใจกับ